และนี่คืออาณาจักรส่งมอบรถของเซลล์ตัวน้อยมิตซูพระนครสาขาสายไหมกับสโลแกนรถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้เซลล์ตัวน้อยพาไปดูอาณาจักรส่งมอบว่ามีรถที่เตรียมแต่งส่งมอบนะคะ ช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเยอะแค่ไหนบอกเลยว่าเยอะมากๆ จนเราตื่นเต้นไปด้วยนะ แทบไม่มีที่จอดรถเลย ไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะด้านหน้าของเรานะคะก็มีรถที่เตรียมแต่งส่งมอบนะคะสำหรับลูกค้าที่จอง X-Force กันเข้ามานะคะ ก็ยินดีด้วยตอนนี้ก็เริ่มทยอยรับรถกันไปเกือบครบแล้วนะคะ นี่ตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่นตัวเริ่มต้นของเราค่ะ นี่คือ Ignite ค่ะ เริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ มีพร้อมส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นเริ่มต้น และคันถัดมาค่ะคันนี้ค่ะ Xpander Cross รุ่น Play ของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็ขายดีมากๆเลย ตอนแรกเนี่ยนึกว่ากระแสตอบรับจะเงียบนะทุกคน แต่บอกเลยว่าผิดคาดค่ะ X-Force ขายดีคู่กันกับ Xpander ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ใครนะคะที่อยากรู้ว่าตัวเองตอบโจทย์แบบไหน อยากได้การใช้งานแบบไหน แนะนำ add ไลน์หาเซลล์ตัวน้อยหรือเซลล์พี่ป้อตามเบอร์ด้านล่างแล้วเข้ามาทดลองขับ เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนได้เลย ซึ่งตัวนี้ราคาเริ่มต้น เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับรุ่น Play ของเรา เดี๋ยวน้องมิ้นนะคะจะพาไปชมนะคะว่ารถของคุณลูกค้าของน้องมิ้นนะคะ ที่ทั้งซื้อสดแล้วก็ผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ มีการโอนมัดจำเพื่อยืนยันว่ารับรถแน่นอนน้องมิ้นแต่งให้พี่ได้เลย ซึ่งลูกค้าก็จะได้เลือกทั้งตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเบ้ามือโลโก้สเกิร์ตต่างๆนะคะ แล้วก็โอนมัดจำมาให้เรา ห้าหมื่น บาท เราก็จะ confirm แล้วก็สั่งแต่งให้น้องมิ้นจะพาไปดูค่ะว่ามีบ้านไหนกันบ้าง เริ่มต้นตากล้องเห็นด้านบนไหมนู่นน้องหล่อๆคนนู้นค่ะ ที่อยู่ข้างๆลุงรปภหล่อคู่กันเลยนะคะกับลุงรปภคันนี้ค่ะ Xpander Cross Play สีเทาหลังคาดำค่ะ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท คันนี้ก็มีเจ้าของเรียบร้อยค่ะ ลูกค้านะคะ ชื่อพี่ฤทธิ์ค่ะ ต้องขออนุญาตขอบคุณอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งลูกค้าท่านนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้น้องมินนะคะ ทราบว่าเราเนี่ยมีการผิดพลาดนะคะ ในส่วนของไลน์นะคะ ทุกคนที่หลายคนอาจจะคิดว่าเซลมินหยิ่งหรือเปล่าทักมาแล้วทำไมไม่ตอบบอกเลยนะคะ ไม่ได้หยิ่งนะคะ แต่ไลน์น้องมินมีปัญหาค่ะ น้องมินไปเผลอปิดการแจ้งเตือนนะคะทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ยทักเข้ามาแล้ว แต่เราไม่เห็นแชทลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนี่แหละค่ะคันนี้เจ้าของรถของเรานะคะ ทักมาแจ้งบอกพี่เนี่ยทักมาหาน้องมิ้นตั้งแต่บ่ายสองแต่น้องมิ้นไม่ได้ตอบพี่จนถึงสี่โมงเย็นน้องมิ้นเพิ่งมาตอบ เราก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะเราไม่เห็นแชทเลยจนได้มาทราบอีกทีว่าเรามีการปิดการแจ้งเตือนลูกค้าใหม่ที่เข้ามานั่นเองนะคะคันนี้เตรียมส่งมอบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็พี่ฤทธิ์นะคะก็ได้เลือกนะคะเป็นซื้อสดไปเรียบร้อยนะคะ บอกเลยข้างในนะทุกคนใส่ทั้งออปชั่นความปลอดภัยอย่างกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และจอ Android ไซส์ สิบสาม นิ้ว Luxury มากๆ รอแค่ขัดเคลือบแบบ วี ไอ พี ค่ะพี่ฤทธิ์บอกว่าพี่อยากได้เคลือบแก้วแบบหลายๆชั้นไปเลยน้องมิ้นก็เดี๋ยวเราจะทำการขัดเคลือบแก้วให้ก่อนส่งมอบนั่นเองนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะนี่อันนี้บรรยากาศส่งมอบ X-Force นะคะ สวยมากๆ อันนี้ก็เป็นสีเทาหลังคาดำอีกเช่นกันนะคะห้าที่นั่งนะคะ และเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ต่อมาค่ะคันนี้ นะคะก็มีเจ้าของอีกเช่นกันค่ะคันนี้คือรถของพี่อ้อและพี่สองค่ะลูกค้านะคะเป็นลูกค้าขาประจำของเราเพราะว่าลูกค้าเพิ่งซื้อ Xpander กับเราไปค่ะและถูกใจนะคะอยากได้รถครอบครัวเพิ่มอีกหนึ่งคันเป็นรถเจ็ดที่นั่งแต่เป็นไซส์ที่สูงขึ้นมานั่นคือพี่ปาเจโร่ของเราค่ะคันนี้ก็มีการใส่ในส่วนของสเกิร์ตด้วยนะคะด้านล่างเราก็กำลังเตรียมนะคะที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะเหลือการเก็บบางส่วนนะคะที่เป็นทั้งโลโก้นะคะคิ้วกันศาสตร์นะคะแล้วก็นี่ลูกค้าเลือกใส่สเกิร์ตเพิ่มเติมไปให้กับรถปาเจโร่ของเราด้วยนะทำให้รถเนี่ยดูหล่อแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยคันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะคันนี้นะคะเรายังไม่ได้เจอตัวเจ้าของรถเลยนะคะเพราะว่าคันนี้ค่ะลูกค้านะคะซื้อรถกับเรานะคะโดยซื้อกันในครอบครัวเนี่ยเป็นคันที่สามไปแล้วค่ะคันนี้นะคะดูแลโดยพี่ปุ้ยกับพี่น้องค่ะแต่ว่าเจ้าของรถเนี่ยยังไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคะลูกค้าสั่งแต่งไว้ซื้อสดค่ะจากต่างประเทศเลยนะคะน้องมิ้นจำไม่ได้ว่าอเมริกาหรือเยอรมันนะคะแต่ว่าบอกเลยค่ะว่าลูกค้าโอนมัดจำแต่งมาเรียบร้อย ห้าหมื่น บาทแล้วก็ให้เราแต่งให้นะคะเดี๋ยวมารอชมกันนะคันนี้บอกเลยว่านู่นดูตั้งแต่ด้านบนหล่อมากนะคะแล้วก็ใส่สเกิร์ตเดี๋ยวจะเปลี่ยนลายแม็กด้วยนะคะเป็นปาเจโร่แต่งหล่ออีกหนึ่งคันนะคะที่ต้องรอชมรีวิวได้เลยค่ะ แปลกตามากๆเลยสำหรับน้องสีแดงหลังคาดำโอ้โหไม่ได้เห็นเลยนะคะซึ่งจะได้เห็นกันอยู่ในรถ X-Force นะคะรถห้าที่นั่งของเราแบบนี้เลยนะคะใครที่ชอบสีแดงนะคะบอกเลยว่า X-Force คือสวยตอบโจทย์มากๆนี่พามาชมกันนะคะจะได้เห็นแบบนี้เลยนี่เป็นรถที่มีเจ้าของแล้วเช่นกันค่ะก็เตรียมแต่งส่งมอบนะคะอีกหนึ่งคันค่ะ และอีกหนึ่งคันค่ะคันนี้พิเศษมากๆนะคะเพราะว่าคันนี้คือรถของพี่สุวรรณนั่นเองค่ะลูกค้าจะนำไปขับ Grab ขับ Bolt นะคะบอกเลยว่าช่วงนี้ลูกค้าก็นิยมมากๆเพราะว่ารถเจ้าไฮบริดคันนี้นะคะราคาค่า Grab หรือค่า Bolt เนี่ยก็จะได้แรงกว่ารถที่เป็นรถเก๋งนะแล้วเป็นรถไฮบริดด้วยนะคะบอกเลยว่าลูกค้าเลือกเอาไปใช้งานนะคะได้ตอบโจทย์มากๆค่ะซึ่งคันนี้พี่สุวรรณก็เลือกนะคะเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนหกสิบงวดแต่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะทุกคนคือถ้าเราเลือกเป็นโปรดอกเบี้ยที่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบงวดเนี่ยจะไม่มีออปชั่นเสริมความปลอดภัยใดๆหรือชุดสเกิร์ตอะไรเลยนะคะเพราะว่าโปรที่ลูกค้าเลือกเนี่ยดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยเขาอยู่สองบาทกว่าแต่เราซับดอกเบี้ยลงมาให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบงวดนั่นเองตอนนี้นะคะโปรโมชั่นสุดคุ้มของเราค่ะมีทั้งโปรแต่งเต็มนะคะเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทโปรดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสี่สิบแปดงวดหกสิบงวดหรือจะเลือกเป็นซื้อสดแต่งเต็มโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเพิ่มค่าอุปกรณ์แต่งใดๆก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะและน้องมิ้นนะคะก็มีแต่งนะคะเตรียมส่งมอบวันที่เจ็ดนี้นะคะส่งที่จังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็จะมีลูกค้านะคะจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่เรานะคะก็ไปดูรถเก่ามานะคะแล้วลูกค้าโอเคกับตัวราคารถเก่ารวมถึงจะขับมาแลกกับรถใหม่นะคะที่โชว์รูมของเราอีกหนึ่งคันเช่นกันค่ะแล้วก็ล่าสุดค่ะผลไฟแนนซ์เพิ่งอนุมัติมาค่ะลูกค้าจากจังหวัดชุมพรนะคะแต่ว่าญาติลูกค้านะคะอยู่ที่สุรินทร์นะคะก็จะมารับรถเช่นกันค่ะใครที่สนใจนะคะอยากได้รถสวยๆรถครอบครัวแบบนี้ก็อย่าลืม add ไลน์หาเซลล์ตัวน้อยหรือเซลล์พี่ป้อนนะคะตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยใครนะคะที่สนใจอยากได้โปรเด็ดๆเหมือนที่น้องมิ้นแจ้งมานะคะ add ไลน์มาคุยกันได้เลยค่ะบอกเลยนะคะว่าช่องของน้องมิ้นมีตัวตนจริงค่ะลูกค้าโอนจองมานะคะทั้ง สามพัน บาทนะคะเป็นค่ามัดจำป้ายแดงก่อนนะคะหลังจากผลไฟแนนซ์ผ่านค่ะลูกค้าได้เห็นตัวรถได้เห็นเลขถังรถแล้วลูกค้าเลือกอุปกรณ์แต่งครบถ้วนเมื่อไหร่ลูกค้าโอนมัดจำมาอีก ห้า ห้าหมื่น บาท และวันรับรถลูกค้าจ่ายส่วนต่างที่เหลือได้เลยค่ะ ซึ่งนี่เป็นการทำงานของเซลล์ตัวน้อยนะคะ ที่ดูแลลูกค้ามามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คันเมื่อปีที่แล้วค่ะ และปีนี้ค่ะเราก็ยังยินดีอย่างยิ่งที่จะมีโอกาสได้ดูแลลูกค้าทุกบ้าน เราไม่ได้คัดแค่โปรโมชั่นสุดคุ้มมาให้ลูกค้าค่ะ แต่เราเลือกทั้งของแต่งที่มีคุณภาพ และเรามั่นใจเรื่องบริการหลังการขายว่าเราดูแลลูกค้าแบบไม่ทอดทิ้งลูกค้าไม่ได้ขายทิ้งแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ